เออคุณคะ เงินนี่ไม่ใช่เงินฉันนะคะ
อ๋อมันก็ไม่ใช่ของผมเหมือนกันครับน่าจะเป็นของคุณมากกว่านะครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับถ้างั้นผมขอตัวกลับโต๊ะก่อนนะครับ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
น็อต มิวเห็นผู้ชายคนนั้นทำอะไรกับแก้มผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอมิว
งั้นเดี๋ยวมิวจัดการเองรอแป๊บนะ ยายเมย์ แกจำฉันได้ปะ
เอ่อ ขอโทษนะคะฉันว่าคุณจำคนผิดแล้วค่ะ ฉันไม่ได้ชื่อเมย์นะคะ
โอ้ยไม่ผิดหรอกแกน่ะยายเมย์จำฉันไม่ได้หรอเราเรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยมไงที่โรงเรียนบ้านยิ้มอะ
เอ่อฉันไม่เคยเรียนโรงเรียนนั้นนะคะ
<laughs> ฉันลืมไปแกน่าจะไม่รู้ว่าโรงเรียนอะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านยิ้มแล้วนี่แกฉันมีรูปคู่ของเราด้วยนะเดี๋ยวฉันหาให้แกดู
เอ่อ รูปคู่กับฉันเหรอคะ
เออรอแป๊บแป๊บแป๊บหาก่อน นี่ไง เงียบๆไว้ทำตัวอย่างเป็นปกตินะ แล้วก็ห้ามดื่มน้ำแก้วนั้นเป็นอันขาด เห็นไหมฉันบอกแกแล้วว่าฉันอะจำคนไม่ผิดอุ้ยแกนี่นะ ฉันต้องไปหาแฟนแล้วอะว่างๆแกฉันหาฉันบ้างนะ
เออจ้าจ้ายังไงฉันจะติดต่อไปนะ
จ้ะ
มิว เป็นไงบ้างอะ
เรียบร้อยแล้ว แจ้งตำรวจก่อน คุณตำรวจคะ
เออพี่คะพี่
อ๋อครับ
รบกวนเปลี่ยนน้ำแก้วนี้ให้หนูได้ไหมคะพอดีว่า แมลงวันมันตกใส่อะค่ะ
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับขอไปเก็บของก่อนครับ
อ๋อค่ะ
เอ่อคุณครับ
คะ
เมื่อกี้ผมกลับไปคิดๆดูแล้วไอ้เงินนั่นน่าจะเป็นของผมมากกว่าของคุณนะครับ
อ๋อค่ะ
งั้นผมขอนั่งด้วยคนนะครับ
เฮ้ยคุณคะฉันไม่สะดวกใจที่จะนั่งกับคุณนะคะ นี่ค่ะเงินของคุณ
มิวใจเย็นนะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออก็เปล่าเลยครับพอดีว่าเราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ
เออ ไม่ใช่นะคะฉันไม่ใช่เพื่อนเขานะคะ
นี่ทำไมเธอพูดอย่างนั้นแล้วเมื่อวานเราก็เพิ่งเจอกันไปเองนี่ ทีนี้พวกคุณก็เห็นแล้วนะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันจริงงั้นรบกวนกลับไปที่เดิมนะครับ
นี่คุณ คุณคิดว่าคุณเป็นใครอะถึงกล้าพูดจาแบบนี้กับแฟนผมอะฮะ
ผมไม่สนใจนะว่าคุณจะเป็นใครอะแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวอะไรเนี่ยกลับไปนั่งที่ตัวเองแล้วไปไป
คุณต้องหักที่ต้องไปอะ คุณตำรวจครับทางนี้ครับไอ้เสื้อดำคนนี้แหละครับ
เอ้ยตำรวจครับผมไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ไป ฝากไว้ก่อนพวกมึงอะ
ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณพวกคุณสองคนมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันถ้าไม่ได้พวกคุณสองคนฉันก็ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกครับ คราวหน้าคราวหลังคุณก็ระวังตัวเองให้มากกว่านี้นะครับ จิตใจคนเราเนี่ยมันยากที่จะอย่างรู้ การระวังตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะวันหลังฉันจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณพวกคุณอีกรอบนะคะ
ครับ
ยินดีค่ะ
มิวเราไปกันเถอะ